ค่ะเหตุผลที่มาเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งค่ะจะเซอร์ไพรส์ที่ไรนะคะ ก็จะล่มทุกทีเลยค่ะ แล้วแฟนก็เป็นคนที่จับผิดจับเก่งมากคือแบบเรามีพิรุธนิดหนึ่งก็คือรู้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะทำอะไรให้เราตลอดเลย เราก็เลยอยากจะตอบแทนกับเขาบ้างในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ชื่นชม กรุณาติดต่อที่หน้าเวทีชั้นจีโรงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญคุณนฤเดชชื่นชม กรุณาติดต่อที่หน้าเวทีชั้นจีโรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ที่ประทับใจที่สุดเลยครับตั้งแต่คบกันโอ้โฮ เป็นอะไรที่ happy มีความสุขไม่คิดว่าแบบจะเซอร์ไพรส์ให้ใหญ่ขนาดนี้ก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆ เป็นเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์นะเออถือว่า
<chuckles>
อันนี้ครั้งนี้เซอร์ไพรส์จริงๆครับแบบ
พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วแม้เซอร์ไพรส์ครั้งนี้มันอาจจะตะคุกตะคักบ้างนิดหน่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ก็คือทำด้วยความตั้งใจจริงๆอยากให้รู้ว่าว่าเรารู้สึกยังไงจริงๆว่าเราแบบรักจริงๆนะอะไรอย่างงี้ <chuckles>